สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะครับ เรากลับมาพบเจอกันอีกครั้งในรูปแบบของการเรียนการสอนออนไลน์ในรายวิชาดนตรีกับครูต้อม วันนี้ครูต้อมมาพร้อมกับเนื้อหาอะไร นักเรียนเราติดตามชมนะครับ วันนี้เรายังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับ เรื่องหลักการร้องเพลง หัวข้อที่เราจะเรียนกันวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการด้นสด การด้นสดคืออะไร การด้นสดก็คือการร้องที่คิดขึ้นใหม่ หรือคิดขึ้นสดๆในขณะที่ร้อง โดยไม่มีการเตรียมไว้ล่วงหน้า ลักษณะของการด้นสดจะมีการสัมผัสระหว่างวรรคและสัมผัสท้ายบท การร้องด้นสดที่พบเห็นได้บ่อย เช่น การแหล่ ร้องลำตัด อีแซว ลักษณะการร้องจะมีการนำเอาวรรคสุดท้ายของบทก่อนหน้าที่ร้องไปแล้ว มาร้องซ้ำ เพื่อให้ผู้ร้องคนต่อไปสามารถคิดเนื้อร้องต่อไปได้ ตัวอย่างบทเพลงที่ใช้การด้นสด เพลงแหล่ การแหล่หรือการเทศที่ใช้เสียงและทำนองที่มุ่งความไพเราะเป็นสำคัญ เช่นเทศมหาชาติ การแหล่มีทั้งแหล่ใน คือเทศตามคัมภีร์เทศมหาชาติ และแหล่นอก คือเทศเรื่องนอกคัมภีร์มหาชาติ นักร้องลูกทุ่งที่มีชื่อเสียงด้านการแหล่ก็คือไวยพจน์เพชรสุพรรณ เป็นนักร้องลูกทุ่งที่มีชื่อเสียงดังระดับตำนานของประเทศไทย เป็นผู้สร้างผลงานเพลงดังออกมามากมาย ซึ่งนอกจากจะร้องเพลงลูกทุ่งได้ยอดเยี่ยมแล้ว ยังมีความสามารถเล่นเพลงพื้นบ้านได้เกือบทุกชนิด ทั้งเพลงฉ่อย เพลงอีแซว เพลงเรือ โดยเฉพาะการแหล่ ทุกคนในวงการล้วนยกย่องให้พ่อไวยพจน์เป็นราชาเพลงแหล่
สุริยาเลื่อนลาลับศพจากคณานับเนิ่นนานปีนริมฝั่งมหานาทีพระรถเมรีต่างเศร้าใจสำเนียงนกรำร้องว่าว่าโอโอกำมาแต่ปางในอยู่หลักหลัดก็หรือมาพัด พรากไปโอ้แม่พวงเอ้ยมาลาย กลุ่มอุรา เคยถนอมหอมระรื่นจากไปเป็นอื่นเสียแล้วนะเมรีหมดหวังแล้วก็จึงต้องนั่งโศกาฟูมฟายน้ำตา หลั่งไหลนองชมยุพิน สินนารีทุบอกชกตี ปากลำร้อง ว่าพัดสดาไม่หันหน้ามามองรักหลุดลอยละล่องลอยไป พระรถตอบหอยละแช่น้อยใจนักเมรีเป็นยักษ์พี่จะอยู่ชะไหน พี่เป็น มนุษย์หรือจะมาฉุดดวงใจ น้องจงกลับไป เสียเถิดนางแม่ควันตาเอ้ยแทบอาสันมีใจรักมันเอ้ยไม่จืดจางเศร้าโศกโศกา ไม่วายวาง หมดหนทาง จะติดตามด้วยทะเล กันขวางหน้า ที่หมดปัญญา แม่นงรามโก ตะโกน จนกองน้ำมาบาปเวรหรือกรรม มาเราจอมใจแม่นพี่ ไม่กลับเงยมารับควันขอถวายชีวัน นะไม่หวั่นไหว นางก็พลัน จะกลั้นใจตาย น่าเห็นใจเอ้ยแม่นงยาวรักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวนึ่งน้ำท่วมไม่ถึง ก็อายเขา ไม่ส่องเอ้ยกระจกแล้ว มองเงา ว่าตัวของเรา ต้องเจียมตน จะรักให้แท้ต้องแน่วแน่นอนนักพี่จะบอกให้น้องรัก จริงจริงสักคนถ้ารักกับพี่สิไม่ว่ามีหรือจน เจ้าจะสุขล้นเพราะพี่เป็นคนใจเดียวเจ้าจะสุขล้นเพราะพี่เป็นคนใจเดียว โอ้ เงอ
ลำตัด เป็นอีกหนึ่งการแสดงที่นิยมใช้การด้นสด ลำตัดเป็นการแสดงที่มาจากการแสดงลิเกบรรจนของมลายู ลำตัดจะมีลักษณะตัดและเฉือนกันด้วยเพลงลำ การลำตัดจึงเป็นการว่าเพลงลับฝีปากของฝ่ายชายและฝ่ายหญิงโดยตรง มีทั้งบทเกรี้ยวพาราสี ต่อว่า เสียดสี แทรกลูกขัดลูกหยอด ให้ได้ความบันเทิง สำนวนกลอนมีนัยยะออกเป็นสองแง่ เครื่องดนตรีที่ใช้คือกลอง รำมะนา ฉิ่ง สามารถพบเห็นได้แถบภาคกลาง โดยเฉพาะจังหวัดสุพรรณบุรี
หนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ต่อเลยไหม
ฮะ ต่อเลยเหรอ
ต่อดิ
เอามาต้องต่อสิ
ทำเย่อหยิ่งยะโสเห็นตัวโผประคับประคอง
ฉันว่าไม่ช้าหรอกเนื้อทองต้องนอนเอาทองอย่างไฟ
แม่สีนวลก็นึกว่าหลอยืนหน้างอเป็นเจ้าวัก
แม่นักร้องน้องรักแม่ยอยักษ์เขียวใหญ่
นี่ ไอ้เหมียน
อะไรครับ
ใครว่าน้องรัก
น้องของแม่
แม่สีนวลก็นึกว่าหลอยืนหน้างอเป็นเจ้าวัก
แม่นักร้องน้องรักแม่ยอยักษ์เขียวใหญ่
ขืนดูถูกพวกผู้ชายเดี๋ยวเธอได้อายท่านผู้ฟัง
คืนดูถูกลุงหวังประเดี๋ยวสตังจะไม่ได้
ขืนดูถูกลุงวังแม่จงระวังนะทูลหัว
ไอเรื่องค่าตรงค่าตัวแม่น่ากลัวไม่ปลอดภัย
กูจังเลย ท่านผู้ฟังต้องนั่งนิ่งท่านผู้ฟังต้องนั่งนิ่ง หญิงและฝ่ายชาย เอทีวิดีโอวันนี้มา อ๋อพวกผู้ชายนี่ร้ายมากระวังปากเอาไว้ให้ดีทำมากระเซากระซีดีไม่ดีเดี๋ยวโดนจนได้ทำพูดจาฉอเลาะแหมอเซาะ แล้วก็ และลวนลามเออ ทำพูดจาฉอเลาะแหม อเซาะ แหลกลานวันนี้มาเดี๋ยวคนคุมเขารำคาญระวังกระบาลแกเข้าไว้ นี่เขาเป็นสาวเป็นแส่หน่อยแน่ไอ้หนุ่ม แม่อย่าทำมัวเมาเดาซุมเดี๋ยวโดนลุมน่าจะบอกให้ต้อง เอาเอาจริงๆไหม
ต้องนึกไม่ออก
ฉันฉันด้นมั่งแล้วตอนนี้นะ
ต้องนึก
อย่ามัวเมาเดาซุมจะโดนลุมน่าจะบอกให้ต้องโดนเหยียบโดนย่ำต้องโดนสกรัมเลือดโชกต้องเก็บหนักปักโลกเดินกุมกับพ่อกลับไป
เพลงอีแซว เพลงอีแซวเป็นเพลงประจำถิ่นจังหวัดสุพรรณบุรี ที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี แต่เดิมนิยมเล่นในลักษณะเกี้ยวพาราสีกันระหว่างชายหญิง โดยใช้ภาษาเรียบง่าย ต่อมาจึงพัฒนาเป็นเพลงปฏิพากย์ร้องโต้ตอบกัน และมีความยาวมากขึ้น มีลักษณะสนุกสนาน สามารถเล่นได้ทุกโอกาส
เออ เออ ว่าสองมือกราบก้มนะขึ้นประนมเหนือหน้าเอิงเอ
เอ ยแล้วเดือนหน้า
ย ก็ยกมือวันทาก็แล้วก็ถามไทยก็วันนี้ผมมาหานะมุ่งหน้ามานี่
เออ
อาจารย์ได้โปรดปราณีขอให้ช่วยทำนาย
ว่าไง เออ
ว่าพื้นดวงชะตาวลัคนาราศี
เอ
เอิงเอ
ยแล้วราศ
ก็โง่เฮงร้ายดีก็หรืออย่างใด
ี เอ
เออ
ยแล้วอย่างใดนี่แน่นะพหนุ่มนะไม่ต้องกลุ่มต้องกลัดนะนะอาจารย์นี่ถนัดเรื่องการทำนายในดูจากเรือนผมดูเหมาะสมเป็นทรงอาจารย์ขอเจาะจงว่ามันดีเหลือใจอ่ะเองคิดขออะไรจะได้สมปรารถนา
แล้วอย่างใด เอิงเอ
เออ เออแล้วปรารถนา
ย ฉันขอตังพันห้า
ฉันก็หยิบมาให้
เออแล้วหยิบให้
พอพิสดูดวงตานี่ท่าว่าดีนักนะขอบตาเป็นอยากมีลาภมายายาแม่นมองหาอะไรก็จะได้อย่างที่หาเออ
เอิงเอ ยอย่างที่หาฉันมองเห็นนะนาฬิกา
แล้วที่หา เอาฉันก็ต้องถอดให้
เออเอยแล้วถอดให้ก็แล้วถ้าดูช่วงปากนี่ตามหลักตำราก็แล้วถ้าดูช่วงปากนี่ตามหลักตำราก็เชิญท่านเร่งว่ามาว่ามันจะดีไหม
ในรูปปากยังเจ้าเขาเรียกว่าปากเศรษฐีพูดขอดีๆจะขออะไรก็ได้อะ
พูดขอ
เออ
ดีๆจะขออะไรก็ได้ก็อย่างนั้นฉันจะขอสร้อยคอพระเครื่อง
เออเหี้ยของรักด้วย
แล้วพระเครื่อง
แล้วพระเครื่องฉันไม่กระด้างกระเดืองในฉันก็จะยกให้ โอ้ยเอาของรักกูด้วยไอ้นี่
แล้วยกให้กันนี่มันดีจริงโว้ยกันนี่มันดีจริงหวามาสมปรารถนาแล้วจะหาไหนแม้ไอ้ปากเศรษฐีกันนี่มันดีเสียจริง
เออ เออ เออ
มันขอได้ทุกสิ่งก็ไม่ต้องสงสัยกันนี่แน่พ่อหมออย่ารีรอยืดยื้อเอิงเอย
เออ แล้วยืดยื้อ
แล้วยืดยื้อก็รีบมาดูลายมือมันหน่อยเป็นไร
เอ
เออ
อแล้วเป็นไรมองเมียงลายมือเออฮือเฮ้ยโอ้โหเคราะห์หนักอักโขนี่เกินจะแก้ไข
เป็นไร
เส้นทับสับสนมีไฟบนเนินเสาเองเอย แล้วเนินเสานี่เช่นชีวิตแหว่งเว้าคงบรรเทาไม่ไหว
เนินเสา เออเอยแล้วบรรเทาไม่ไหวก็อยากจะหาวิธีจะหลีกหนีเคราะห์โทษนะพ่อหมอดูได้โปรดช่วยปัดเป่าออกไป
เออ อ๋อ ได้ได้ได้ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ได้โปรดนะปัดเป่าออกไป
ถ้าอยากจะสะเดาะนะบาปข้องกาลีนี่อาจจะมีวิธีกะทีจะถอนจะไทยเองต้องจ่ายค่าครูนะเป็นราคาพันห้าเออเออแล้วพันห้าอีกทั้งนาฬิกาและพระเครื่องทันใด
ยังไง
แล้วทันใดนาฬิกาด้วย ใช่
คือเอานี่คือสะเดาะเคราะห์แล้ว
เออสะเดาะเคราะห์ดีแล้วเนี่ย จ่ายค่าครูแล้วเนี่ย
ได้คืนหมด
ได้คืนหมดเนี่ยไม่ได้กินกูหรอก
เออ
เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียนได้ชมคลิปการแสดงการขับร้องเพลงที่ใช้การด้นสด ทั้งเพลงแหล่ เพลงอีแซวแล้วก็ลำตัด ซึ่งการด้นสดเนี่ยจะเป็นการร้องขึ้นมา ที่ไม่มีการแต่งเนื้อร้องไว้ก่อน จะอาศัยปฏิภาณไหวพริบความสามารถเฉพาะ ของผู้ขับร้องซึ่งเป็นเสน่ห์ในการขับร้องเพลงพื้นบ้าน สำหรับการเรียนการสอนวิชาดนตรีในวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับและกลับมาพบกับครูต้อมใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ